สวนสาธารณะแห่งนี้เราเชื่อว่าคนไทยน่าจะยังไม่ค่อยรู้จักกันมากนะคะ พยากรณ์อากาศว่าฝนตกทั้งสัปดาห์เลย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง WARA's Diary นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นช่วงที่ซากุระกำลังบานเลยในโตเกียวนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปดูจุดชมซากุระนะคะ ที่เรียกได้ว่าคนไทยหลายคนน่าจะยังไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงว่าเออทำไมคนญี่ปุ่นเขาถึงให้ความสำคัญของซากุระกันจัง มันมีความหมายอย่างไรบ้าง จะเป็นยังไงตามไปชมกันค่ะ เราอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในโตเกียวนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะซากุระแบบว่าสวยงามมากทุกคนแล้วสวนสาธารณะแห่งนี้เราเชื่อว่าคนไทยน่าจะยังไม่ค่อยรู้จักกันมากนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเราเองในเขตชินากาวะนะคะ นั่นก็คือซากุระสแควร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าสวยขนาดไหนนะทุกคน เผื่อว่าปีหน้าใครมี plan จะมาญี่ปุ่นแล้ว อยากจะไปที่ที่คนไม่ค่อยเยอะ ตรงนี้นะคะเป็นแผนที่สวน Seaside Park นะคะ แล้วเราก็อยู่จุดตรงนี้นะทุกคน ตรงซากุระสแควร์นะคะ
สำหรับวิธีการเดินทางนะคะ ให้นั่งรถไฟสายโมโนเรลปักหมุดมาที่สถานีโออิเคบาโจ เดินออกจากสถานีแล้วเลี้ยวขวาเดินตรงมาเรื่อยๆจนเจอสี่แยกนะคะ จากนั้นให้เราข้ามแยกไปเราก็จะเจอกับสวนสาธารณะค่ะ
ตอนนี้นะคะฝนได้เริ่มตกลงมาแล้ว สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะคะ ที่โตเกียวเนี่ยพยากรณ์อากาศว่าฝนตกทั้งสัปดาห์เลย ถึงฝนจะตกลงมาแล้วก็ไปดูซากุระกันอยู่ดีนะคะ คนญี่ปุ่นนะทุกคนเขาก็ให้นิยามคำว่าซากุระไว้หลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสามัคคีนะคะ เพราะซากุระเนี่ยมันจะบานพร้อมกันแล้วก็ร่วงพร้อมกันใช่ป่ะทุกคน แล้วนอกจากนี้ก็ยังจะหมายถึงชีวิตใหม่นะคะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่มันร่วงใช่ป่ะทุกปีเขาก็จะกลับมาผลิบานเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงความสวยงามเนี่ยที่ไม่จีรังยั่งยืนมันจะบานได้แป๊บเดียว แล้วมันก็จะร่วงโรยไปนะคะ หมายถึงความสวยงามเนี่ยที่ไม่จีรังยั่งยืนแต่ว่าก็ยังคงตราตรึงใจเราตลอดนะคะ และอีกหนึ่งที่นะคะที่ตรงนี้สวยมากแล้วก็น่าจะเชื่อว่าน่าจะหลายคนยังไม่ค่อยรู้จักนะคะ นั่นก็มีชื่อว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ใต้ล่างนะทุกคนว่าชื่ออะไรเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้น่าเสียดายฝนตกนะคะ ร้านค้าก็เลยปิด
เมื่อก่อนนะคะทุกคนคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับดอกพลัมหรือดอกบ๊วยมากกว่านะคะ เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเขาได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนนะคะ แต่เมื่อราชวงศ์ถังนะคะ ญี่ปุ่นก็ได้ตัดความสัมพันธ์กับจีนใช่ปะซากุระก็เลยเริ่มมามีบทบาทในตอนนั้นนะคะ และที่สุดท้ายของคลิปนี้นะคะ อยู่แถวบ้านเราเองนั่นก็คือ Yashio Park Town นะคะ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบกันเนาะไว้กลับมาเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Hey, are you in the mood for tea? So won't you come along with me? The truth is, I've got something to say. I've got a feeling in my chest I can't explain. I'm trying my best. Well, you see, I liked you since that day.